วย
วาระพิเศษก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ครับผม
ต้องมิส
Miss Esme ครับเป็นซิงเกิลที่ สาม
อืม
ของอัลบั้มที่ สอง ครับ ก็ตั้งใจว่าอัลบั้มนี้จะทำเป็นเพลงสากลทั้งหมด สิบ เพลง ก็มาถึงเพลงที่ สาม แล้วก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม
MissEsme ปล่อยมาสามวันทะลุล้านคุณค่ะ
ใช่ตอนนี้
มันเกิด มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ <laughs> ก็ก็คิดว่าตัวตัวเพลงอะครับมันมันเป็นเพลงที่ถูกทำมาให้มีความจังหวะสนุกสนานต้อนรับปลายปี
อืม
เพราะปลายปีมันก็จะมีความ festive อะไรเงี้ยแต่ว่าพอนึกถึงช่วงปลายปีครับ ก็ จะนึกถึงเวลาเราขับรถผ่านห้าง แล้วก็มีต้นคริสต์มาสสวยๆดูสนุกสนานอะไรเงี้ยแต่ว่า คือความแปลกคือพอเราเห็นอะไรพวกเนี้ยเรารู้สึกเหงา แบบรู้สึกคิดถึงอะไรบางอย่าง
อืม
มันมีความหม่งๆบางอย่างในบรรยากาศที่มันสนุกสนาน
อืม
เลยรู้สึกว่าอยากเอาไอ้ความรู้สึกเนี้ย มาใส่ในเพลงจังเลย
เหมือนธีมเหมือนธีมเพลงนี้มีความแบบว่า มี มีมี message บางอย่างทั้งแบบว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสในแบบขนาดขนาดของวิดีโอใน YouTube มี
อ๋อ อ๋อใช่
มันไม่เป็น
ความแบบ
ใช่
ไม่ไม่เป็นสิบหกต่อเก้า
เอาไม่เป็นสิบหกนะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
ใช่ก็คือ คือเหมือนพออย่างที่เล่าเมื่อกี้ครับคือความจังหวะดนตรีสนุกสนุกเราเราก็ตัวเนื้อเพลงที่มันมีความเหงาหรือว่าเชิงคิดถึงเนี่ยก็เลยนึกว่าถ้าเราดนตรีเราจะถูกนำเสนอยังไงดีก็เลยนึกถึงพวก
อืม
city pop ครับ
อ๋อ
ที่มีจน คือ city pop พอเราไปนั่งตั้งใจฟังอ่ะคือดนตรีมันจะสนุกหมดเลยแต่เนื้อเพลงมันจะดูเศร้าๆเหงาๆอกหักอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากเอาเป็นเป็นตัวพื้นหลังของดนตรีมากๆแล้วก็เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ย้อนกลับมาที่ทำไมถึงแบบตัว
เศร้าเออ อืม
เอ็ม วี ตัว
เป็น square
ดูเป็นใกล้เคียง square มากๆอ่ะเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเหมือนปัจจุบันคนจะชอบความวางนะ
อืม
เป็นแนวนอนยาวๆแต่ว่าเหมือนสมัยก่อนก็ค่อนข้าง square เราเราก็จะมีแบบมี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  ratio ที่เกือบ square อะไรประมาณนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราทำ เอ็ม วี ให้มันดูเลโทรไปด้วยดีกว่า
อืม
ย้อนไป city pop เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ทางดนตรีด้วยแล้วก็ เอ็ม วี ด้วย
อืม
แล้วเราก็ไปถ่ายทำที่อิบารากิญี่ปุ่นด้วยครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันดูประจวบเหมาะกันหมดเลยเพราะว่า city pop เนี่ยมันก็มาจากทางญี่ปุ่น ก็จะมีความฟังมีดนตรีสนุกสนุกก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราทำดนตรีมี transition filter หรือว่า grading ให้มันดูเก่าไปด้วยครับ
เอ็ม วี ก็คือเดินเหงาอยู่คนเดียวไปเลย
เดินเหงาเศร้าสร้อยเดินลุยทะเล
เออ
ได้เหงาสุขใจ
เป็นเหงาสมใจเลยนะ
เหงาสมใจเลยแต่ความความพิเศษของ
เออ
เอ็ม วี นี้คือตัว เอ็ม วี ครับถ่ายก่อนเพลงเสร็จ
อ้าว
เนื้อเพลงยังมาไม่หมดเลยนะ
เอาแล้ว
โอ้เลย
แล้วยังไง
จริงๆ เอ็ม วี มาก่อน
เออ
แล้วบางท่อนยังไงงับลง
มันมายังไง
ก็เลยไม่มีลายซิงค์
เพราะเพราะใน
เพลงเพลงไม่จบ
เอ็ม วี เป็นแบบว่า
อ๋อเหตุผล
เหมือนเดินเหมือนเดินคาราโอเกะแต่ก่อนอะ
เออ
เดี๋ยว
เดินทะเล
ที่เขาบอกว่านั่งทำ เอ็ม วี เดินทำ เอ็ม วี ก็คืออันนี้เลย
แบบนี้เลย
อันนี้เลย
เออ
ที่ไม่มีลายซิงเพราะอย่างที่บอก เพลงยังไม่มีเลยไม่รู้จะร้องยังไงดี
ความลับความลับมาก
ความลับเป็นความลับ
แล้วแล้วตอนนั้นมันคิดยังไงอยู่ทำไมเราถึงแบบเอาเพลงก็ยังไม่มาแต่ทำไมเราเอาเลยทันทีตอนนั้น
ครับ คืออย่างอย่างที่บอกพอพอมันเป็นบรรยากาศญี่ปุ่นมีความ
อืม
city pop แล้วเนี่ย
อืม
ทุกอย่างมันมีพร้อมแล้วยกเว้นเพลง <laughs> เราก็เลยงั้นทำยังไงดีให้มันสามารถประกอบไปด้วยกันได้ทั้งที่เพลงยังไม่เสร็จ
อืม อืม
คือตัวเพลงเนี่ยก็เป็นมาจากไอเดียผมนั่นแหละ เรารู้ว่าเราจะเล่ายังไง แต่แค่ไอตัวเนื้อร้องครับ หรือว่า hook หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันยังไม่ครบถ้วน ตอนเนี้ยตอนตอนนั้นนะเพลงอ่ะคือมีแค่คำว่า Miss Esme
อ๋อ
แล้วก็เนื้อเพลงคร่าวๆ
ในหัวก็มีเอสเอส เมอยู่อย่างนั้น
Miss Esme แล้วก็อ่ะเราอาจจะลองแค่ Miss Esme ไปด้วย sync ไปด้วยก็ไม่ได้แล้วก็อ่ะงั้นไม่ต้องมีลาย sync แล้วกัน
เออ
เออ
แต่ทีนี้ก็เลยทำยังไงดีให้การสื่อสารมันไปด้วยกัน
อืม
อืม
คือเพลงมันจะถูก ถ่ายทอดความเหงาความคิดถึงอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหารูปภาพที่ใครเห็นนะแล้วเขารู้สึกเหงาและคิดถึงเอาไปหาเลยแวนโกะศิลปินคนนั้นคนนี้จากทั่วทั้งโลกคิดว่าน่าจะมี reference มาเกือบสิบเกือบห้าสิบรูปได้ แล้วเราก็เอารูปเหล่านั้นอะมาวางว่า location ไหนในญี่ปุ่น ที่เราจะสามารถประกอบกับรูปนี้ได้ แล้วชุดเนี่ยก็จะแต่งตัวให้คล้ายๆ กับตัวในรูปด้วย เพื่อให้ใครที่ได้ดู เอ็ม วี ตัวเนี้ยหรือเห็นภาพหรือวิดีโอตอนเนี้ยจะรู้สึกเหงา
อืมอืม
หรือว่า remind ความเหงาจากรูปเหล่านี้ได้
เอออย่างตัว Miss Esme มันมันมีความ
Miss Esme ความจริงก็เป็นชื่อของคนที่รักใดๆ แต่ว่าความจริงคือตัวเนื้อเพลงครับ
เออ
เราจะเล่าถึงความคิดถึง เล่าถึงความเหงาไม่ว่าจะจากกันในรูปแบบไหน อาจจะจากกันแค่ว่าเราไปท่องเที่ยวเราอาจจะคิดถึงบ้านก็ได้ หรือเราอาจจะห่างจากครอบครัว เราอาจจะคิดถึงครอบครัวก็ได้ หรือว่าแฟนก็แล้วแต่ ทีเนี้ยก็เลยรู้คำถามก็คือเราอะคิดถึงเขามากๆเลย แล้วเขาคิดถึงเราหรือเปล่า
โหตั้งคำถาม
ตัว message เนี้ยเลยถูกใส่ไปในชื่อเพลงครับคือ
อืมอืม
Miss Esme เนี่ย ถ้าทุกคนอ่านดีๆมันจะเป็นคำว่า Misses Me
Missus อืม
เธอคิดถึงฉันไหม อยู่ในชื่อเพลงแล้ว
ความตั้งใจความตั้งใจ
ความตั้งใจแต่ความตั้งใจนี้มีแต่ชื่อเพลงตอนนั้น <laughs> เนื้อเพลงยังไม่มา
แล้วเพลงนี้แล้วเพลงนี้ตั้งคำถามถามใคร
ถามใครก็สำหรับทุกๆคนนี่แหละครับ ที่ที่คิดถึงใครหรือคิดถึงอะไรบางอย่าง
<laughs> เออ
แล้วก็อยากให้คนเหล่านั้นกลับมาคิดถึงตัวเราเองเหมือนกันครับ
โอ
อ๋อไม่ใช่ว่าเขาเดินมาเฝ้าสาขานี้แป๊บหนึ่งแล้วก็คิดถึงเขาเลยอย่างนี้ไม่
้ แล้วเขาเออ
นี่นี่ตอนนี่ไปฮ่องกงมาล่าสุดขากลับนั่งกลับคนเดียว
อ่ะ
นั่น
เออเหงา
ฟัง Miss Esme นี่อินเลย
แล้ว
โอ้
โอ้
ตาย
ช่วงระยะเวลาแค่นั้นเหงาแล้ว
สองชั่วโมงฮ่องกงสองชั่วโมง
แค่ หรือหนึ่งนาทีก็คิดถึงแล้ว
คิดถึงห่างกันก็คิดถึงแล้ว
โอ้ my god
เซ็งมากเลยสายการบินไม่มี Wi-Fi
โอ้
เท็กซ์ไม่ได้เลย
นี่แหละมันคือที่มาของ Miss Esme
Miss Esme ครับผม
ประทับใจมากอ่ะพูดถึงอัลบั้มนี้ความตั้งใจเพลงสากลสิบสิบเพลงถูกไหม
ใช่เป็นเพลงสากลสิบเพลงครับ ซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยก็จะถูกถ่ายทอดเรื่องราวที่แตกต่างกันไปรวมทั้งแนวดนตรีด้วย เพราะเรารู้สึกว่าเราผมเป็นคนชอบงานศิลปะมากๆ ชอบดนตรีมากๆด้วยครับ แล้วก็อัลบั้มนี้จะเป็นอัลบั้มที่เอาตัวเองใส่เข้าไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนต้นคิดเลย หรือว่าหลาย ๆ เพลงที่ถูกใส่มาก็จะเป็นเพลงที่แต่งเองด้วยครับ อย่างซิงเกิลที่แล้วเรา Wanna Please the World อันก็แต่งเองหมดเลย
มีเวลา
ครบหรือยัง แต่งครบหรือยัง
ยังแต่งไม่ครบเลย
อัลบั้มเนี้ย
<laughs> ยังยังเลยครับยังต้องบอกว่ายังมีไอเดียคร่าวๆของแต่ละเพลงอยู่
เออ
แต่ว่าอาซิงเกิลต่อไปเนี่ยก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือทำดนตรีครับ
คิดถึงแล้ว
คิดถึง
แล้วต่อไปเป็นอะไร
อย่างอย่างเพลงก่อนหน้าเป็นแบบเป็น
เออ
เป็นความรักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เออ
อ๋อ
อันนี้เป็นเพลงคิดถึง
เออ
เพลงแรกเป็นเพลงเป็น เพลงรักแบบโชคดีที่มีเธอ
เออ
เพลงต่อไป
เพลงนี้
ก็เป็น ยังเป็นยังอยู่ในเรื่องความรักครับแต่ว่าเป็นเป็นความรักที่
โอ้
ไม่ perfect ละกัน
โห เรียกว่าเป็นอัลบั้มเพลงรักเหรอ
รักหลายรูปแบบอะไร
รัก
<laughs>
อย่างเงี้ย
หลายรูปแบบแล้วกัน
เออ
รักรักรักแบบที่ผ่านมาสามสิบกว่าปี <laughs>
โอ้
มีรักหลายรูปแบบอยู่
เออ
ครับ
อ๋อไม่ใช่แค่ความรักที่เจอแบบว่าเขาเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยความรักที่ผ่านมา
ก็คิดว่าเป็นเป็นเป็นในหลายรูปแบบแล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัว
อ่า อืม
อาสัตว์เลี้ยงบ้านหรือว่าสิ่งที่เราชอบอะไรก็แล้วแต่
อืม
ก็ไม่อยากจะไปเขียนถึงความรักเมื่อก่อนหรอกครับเดี๋ยวโดนถาม
โอ้ย
เวลาปัจจุบันนี้แต่งเพลงอะไรมานะ
เออ
แต่งให้ใครเนี่ยเพลงนี้
อ๋อปัจจุบันถามด้วยเหรอคะ
เออ
ทุกทุกเพลงครับ
มีพี่
โอ้โห
ก็เลยคิดว่าไม่ยังไม่เขียน เขียนถึงคนปัจจุบันนี่แหละดีสุดแล้ว
อนุภาพแรงเหมือนกันนะคนปัจจุบัน
อนุภาพแรงมีมีผลต่อใจ
โอ้
ไม่ใช่มีผลต่อชีวิต
ไม่ มีผลต่อชีวิต
อยากให้อยากให้ได้เอะใช่ไหมคะ
อย่าให้ได้เอ
เออ อ่ะ อยากจะบอกอะไรแฟนถึงอัลบั้มนี้กับแล้วก็เพลงนี้ด้วย
ก็ขอฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับผมสำหรับการกลับมาทำอัลบั้มในรอบห้าปีนะ ผ่านมาห้าปีก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่คอยติดตามครับแล้วก็อัลบั้มนี้จะเป็นอัลบั้มที่เต็มที่มากๆจริงๆใส่ความเป็นตัวเองมากๆเลยแล้วก็เป็นไอเดียจากผมก็บอกว่าล้วนๆเลยทุกเพลงก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ฝากติดตามด้วย Missus May เป็นเพลงที่ทำมาให้ทุกคนเนี่ยต้อนรับช่วงปลายปีเลยครับเทศกาลต่างๆความสนุกสนานที่ถูกใส่ในดนตรีรวมทั้งเนื้อเพลงที่ส่งต่อความเหงาและความคิดถึงให้กับทุกคนครับผม
ฝากด้วย
ฝากด้วยนะครับ Missus May ครับสองล้านไม่ไวนะครับ
เออจะเอากี่ล้านคะ
เออ
เอาไปได้เรื่อยๆเลย
เออ
ไม่มี limit
เออ
เออ
พอพอเมื่อกี้บอกว่ามันห่างมาห้าปีแล้วกลับมาทำอีกทีอะไรมันคือ passion ที่ทำให้มิวกลับมาทำเพลงอีกรอบ
กลับมาทำเพลง
คือผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนช่วงที่ผ่านมาครับเราไปโฟกัสที่งานแสดงแบบเยอะมากๆก็ถ่ายติดต่อกันมาน่าจะสามปีได้เลยครับหลายเรื่องมากๆแล้วก็เหมือน เราลืมเราใช้คำว่าลืมไหมเหมือนแบบเออเราเราลืม
สิ่งที่เรารัก
part งานเพลงไปเลย แต่กลายเป็นว่าพอกลับมารอบเนี้ยมันทำให้ ระหว่างที่เราห่างหายไปมันเป็นการที่เราไปสั่งสมประสบการณ์มาครับไม่ว่าจะเป็นด้านเพลงด้านงานศิลปะหรือประสบการณ์ชีวิตเราเองหรือวิธีการเล่าเรื่อง message ต่างๆที่อยากสื่อสารมันก็เลยมีเหมือนมีคลังข้อมูลที่เยอะมากที่พร้อมจะส่งมอบกับทุกคนครับผม
ก็รอรอว่ามันจะ
ตามต่อต่อ
เป็นอัลบั้ม
ใช่ รอว่าจะปิดอัลบั้มสิบเพลงได้จบเมื่อไหร่ใช่
สิบเพลงเมื่อไหร่
มีไหมมีกำหนดให้ตัว
<laughs> ภายในปีนี้หรือเปล่า
แล้วแก๊ปแก๊ปมันต้องอยู่เท่าไหร่เออภายในเท่าไหร่
เองไหม เออมีกำหนดให้ตัวเองไหมวะ
คือคือตอนนี้พยายามนะครับ
อืม
อยากจะปล่อยซิงเกิลเนี่ยทุก สองถึงสาม เดือน
เออ
ซึ่งถ้า pacing ประมาณเนี้ยคิดว่าอาจจะต้องอีกสองปี
เม
กันว่าระหว่างอัลบั้มหนึ่งกับสองห่างกันแปดปี
ล กูจะบ้า
จริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็อยากทำงานที่
เออ
craft มาให้ทุกคน
มันเป็นคราฟทุกคนรอได
เป็นงาน craft ต้องใช้เวลานิด้นึง
เขาแต่งเองด้วยอะเนาะ
ใช่แต่งเองเช็คเองหมดทุกอย่างเอ็ม
เออ เออ
วี นี้ก็กำกับเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
เลิศอ่ะ
ก็ก็เลยคิดว่านี่ขนาดปัจจุบันนะสองถึงสามเดือนหนึ่งเพลงอะครับยังรู้สึกทำไม่ทันเลยอะ จริงๆก็ฝากรอนิดนึงนะครับ
คุณไม่ว่างไงคะคุณบินไปมานู่นนี่นั่น
จริง
เออบินไปจนมีเรื่องเลยค่ะ
เอามีเรื่องเลยล่าสุดครับ
เออ
ซึมเศร้าเหมือนกัน
เออเกิดมันเกิดขึ้นยังไงมิว
คืออาต้องบอกว่าอาตัวผมเองด้วยนะที่ที่ไม่ระมัดระวังตัวเองครับคือเหตุการณ์คืออาผมก็เป็นสายมูเนอะ ก็ได้ iPhone เครื่องใหม่มาก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอา iPhone อะไปเปิดต่อหน้าพระใหญ่
อ๋
เออเออ
ไปเจิมเรียก
ไป
อ
ว่าไป
รับพลังก่อน
ไปรับ
เจิม
รับพลังเฟิร์สเออ
ทรัพย์ไปรับทรัพย์
เออ
ก็เลยเครื่องใหม่เลยไม่ทำอะไรกับมันเลยครับผม
อืม
อืม
โอ้
เอาเครื่องนี้ใส่ในกระเป๋าแล้วก็ใส่ไว้ใน overhead บนเครื่องบิน
แครี่ไปข้างบน
อืม
ทีนี้ไฟฮ่องกงมันสองชั่วโมงเองเราก็ไม่ได้แบบเราเราก็ชิวๆเนาะ
เราไม่ได้ระวัง
ไม่ได้ระวังเองด้วยแล้วก็ ไฟเช้าด้วย ก็เลยหลับ
แต่ของอยู่กับตัวเราปะ
ไม่กระเป๋าอยู่ข้างบนครับเสร็จปุ๊บพอพอ
ไม่อยู่ข้างบน
land ปุ๊บเราก็ลงมาหยิบกระเป๋าลงมาแล้วพอมาถึงข้างล่างพอมานั่งเช็คแล้วเอากลายเป็นว่า
เออ
iPhone หายไปแล้ว
แต่กล่องอยู่
ใช่ประเด็นคือกล่องยังอยู่
โอ้
แสบมากแค้นตรงนั้นแหละ
เขาต้องเฮ้ยมันต้องใช้เวลา
แสดงว่าของที่ เวลาในการหยิบนอกจากเปิดลิฟต์หยิบของ
ใช่คือเขาต้องใช้เวลามากๆหรือว่าเขา plan มาดีมากๆแล้วครับถึงสามารถทำอย่างนั้นได้อะคือกล่องเปล่าเลยนะที่เหลืออยู่ครับ สายก็หายไอตัว manual ยังหายยังไปเลยอะไรเงี้ยเหลือกล่องไว้ให้ด้วยอ่ะ
อืม
ช่องเก็บมันอยู่ห่างจากเก้าอี้ตัวเราระยะขนาด
อยู่บนหัวผมเลย
อ่า
แสดงว่าต้องมี ระยะเอื้อมเขาต้องอยู่บนตัวเราเลยนะ
ใช่แต่ผมหลับลึกมาก
ทำลึกมาก
เล
ๆใช่
ย
หลับจริงจังมากครับกับอีกอันนึงอ่ะผมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ตอนสแกน
เออเออ
ที่ที่สนามบินหรือเปล่า
ว่าเขาอาจจะมองเห็น
ใช่คือเขาอาจจะทำงานเป็นทีม เพราะว่าพอพอไป search ดูแล้วด้วยครับไอตัวไฟ ที จี หกร้อยนะลองไปดูได้คือพอผมกลับไป search ดูอะมีหลายเคสเจอที่ flight นี้เลย flight เดียวกันเลย
อืม
เจอเยอะมากๆครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มิวเจอ
เจอเลยแล้วก็ไม่อยากเจออีก
อะไรแบบนี้
อืม
เออ
ครับก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนี้จะระวังตัวมากขึ้นคืออันแน่นอนว่า ถ้าเป็น flight ยาวเราคงไม่สามารถมานั่งจ้องได้หรอกเราก็ต้องพักผ่อนเลยก็คงป้องกันตัวเองโดยการไปหาตัวล็อกอะไรต่างๆมาล็อกกระเป๋าทั้งหมดเลยครับก็ตั้งทั้งบนเครื่องด้วยนะแล้วก็ตอนสแกนกระเป๋าด้วยเพราะตอนสแกนกระเป๋าเราก็ไม่รู้เลยตอนระหว่างสแกนมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่ะถูก
และเขาเห็นหมดเลยว่าเรามีอะไรในกระเป๋า
แสดงว่าไม่รู้หรอกว่ามันหายขั้นตอนไหน
ใช่ครับ
ถึงบ้านแล้ว
จนถึงเราถึงไปปลายทางแล้วถึงจะมารู้ว่ามันหายไป
ใช่ แล้วก็ไปไปก็ไป tracking ครับก็เหมือนโทรหาสายการบินว่าทำยังไงดีเขาก็บอกว่าคือบน คือหลายคนยังไม่ทราบนะครับบนเครื่องบินไม่มี ซี ซี ที วี
อ่าฮะ
อืม
คือจะมีแค่ห้องน่าจะมีแค่ห้องนักบิน
อืม
ตรงผู้โดยสารไม่มีเลยแปลว่าเราต้องระมัดระวังตัวเองมากๆทีนี้สิ่งที่เขาทำให้ให้เราทำก็คือไป ไปแจ้งความครับแล้วเอาใบแจ้งความไปเรียกประกันเอง
อืม
คือแล้วแต่ว่าเราทำประกันหรือเปล่าถ้าไม่มีประกันก็คือจบเลย ถ้ามีประกันการเดินทางแต่ประกันการเดินทางก็จะครอบคลุมเท่าไหร่ก็แล้วแต่เคสที่
แสดงว่าสายการบิน
ทำไม
ไม่ได้รับผิดชอบอะไร
ใช่ใช่
อืม
โอ้
สิริรวมเวลาที่ได้ใช้กับไอโฟนเครื่องนั้น
ก็
กี่นาทีนะคะ
ยังไม่ถึงหนึ่งวันเลยครับแค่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 คืนเนี่ยโอ๊ยเปิดมาชื่นชมอาถ่ายรูปไปที่ระลึกหน่อยแล้ว
โอ้ย
เออ
ก็เก็บอ่ะเดี๋ยวไว้รอไปหาพระนะ
เออ
ไปอยู่หน้าพระเปิดมากองเปล่าเลย
อาจจะ
<laughs> รับทรัพย์เต็มๆไม่มีอะไร
เออหรือว่าปี
ฟาดเคราะห์
ปีนี้เออฟาดเคราะห์หรือเปล่า
เออให้
ต้องคิด
เสียซ้ำ
มาเติดตั้งแต่ปลาย
ว่า
ไปแบบเล็กน้อย
ปีอะไรอย่างนี้เออ
จริงแต่ปีนี้เป็น
ต้นปี
ปีนี้เป็นปีที่เจอเรื่องแปลกๆเยอะมากครับ
เออเออ
อย่างก่อนหน้าที่เจอก็คือที่ไป fashion week แล้วกระเป๋าเดินทางก็คือแบบโอ้โหชุดเต็มไปหมดเลยชุดแบรนด์เต็มไปหมดเลยอะ แล้วก็กลับแท็กซี่เองเพราะชิวๆนะกลับมาตอนเช้าแล้วก็พี่อยากให้ใครมารับก็เลยอ่ะกลับเองก็ได้ ก็เอากระเป๋าขึ้นแท็กซี่เสร็จปุ๊บแท็กซี่รถออกไปเลย จริงผมไปอยู่นี้เลยอ่ะเออฮะ
ยังไม่ได้ขึ้น
ตอนนั้น
ใช่แล้วแล้วตอนนั้นตอนตาแล้วตอนแรกก็คือคิดเลยว่าไม่รู้เขาขโมยกระเป๋าหรือเปล่าเพราะเขาก็คือของมาจะมีของมีมูลค่าเยอะแหละ ก็ขับไปเลย แล้วผมก็อ้าว แล้วแบบหกโมงเช้าเจ็ดโมงตอนสนามบินอ่ะแล้วเราทำงานมาหนักๆอ่ะแบบอุ๊ยอยากกลับไปนอนที่บ้านแล้วอ่ะยังต้องมาตามหากระเป๋าตัวเองอีกผมต้องวิ่งกลับไปที่แท็กซี่แล้วให้เขาโทรหาแท็กซี่คนเนี้ย
เออ
ว่าเราไม่ได้ขึ้นไป
ก็ ว่ายังไม่ได้ขึ้นผมยังอยู่นี่เลยครับแต่กระเป๋าผมมาไปแล้วครับ แล้วพี่ไปไหนก็ไม่รู้ครับเพราะว่าผมต้องบอกทางพี่อีก เออเขาก็เลยตามคุณพี่เขากลับมาก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะประมาณสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงประมาณนี้เหมือนขับไปไกลมากๆแล้วครับ
โอ้
เขาไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ไม่รู้ตัวเลยนะเขามาเขามาบอกเรายังไง
ใช่แล้วคือตลกคือ ผมอะพอขึ้นไปรถแท็กซี่แล้วผมถามพี่เกิดอะไรขึ้นครับทำไมพี่ขับออกไป
เออ
เนี่ยพี่ก็ถามน้องแล้วว่าน้องเป็นคนที่ไหน แล้วน้องก็ไม่ตอบพี่เลย
แล้วคุยกับใคร
เออใช่น้องก็ไม่ตอบพี่เลยพี่ก็เลยคิดว่าอ่ะสงสัยน้องคงเหนื่อยไม่อยากคุยกับพี่พี่บอกพี่เวลาพี่จะคุยกับใครอ่ะ
ผมมาคนเดียว ไปคนเดียวเนาะ
พี่ช่วยมองกระจกข้างหลังหน่อย
เออ
ว่ามีว่าอยู่หรือเปล่าไม่อยู่เลย
แต่ลงมาคนเดียวเนาะ
มาคนเดียวอ่ะแปลกๆแล้ว
เออ แปลก
เอ๊ะไม่รู้มิลานหรือลอนดอนมีอะไรหรือเปล่า
ๆเออ
ครับ
เออแล้ว
อะไรพวกนี้
ปีหน้าจะมีแบบเช็คดวงกันหรือยัง
ก็เนี่ยไปไหว้พระมาแล้วหวังว่าคงจะดี
ว่าชงหรือเปล่า
อ๋อ
คิดว่าดีแหละคิดว่าต้องดีแหละครับ
ปีหน้าเป็นไงชงไหม
ยังไม่ชงปีหน้าแบบดีเลย
อ่ารอด
เป็นปีแพะไงปีแพะคู่กับปีม้า
เออ
ก็เป็นปีที่ดี
เป็นปีที่ดีครับเป็นปีที่
โล่งใจแล้ว
สบายใจแล้ว
สบายใจ แต่ว่าได้ทำบุญรับ ไปนี่แล้วเนาะเหมือนถือว่าฟาดเคราะห์ไม่ตามหาแล้ว
โอ้โหแล้วโจรสบายเลยนะเครื่องเครื่องใหม่สุดๆไม่มีอะไรในนั้นเลยยังไม่ได้ล็อกอินอะไรทั้งนั้นเลยเอา
คือไม่มีอะไรเลยในนั้น โอ้
ใช้ได้เลย
ไปใช้ได้เลยอ่ะ
ใช่
พร้อมใช้งาน
จริงสายชาร์จก็เอาไปหมดแล้ว
เอาไหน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 ละ
ที่กดซิมก็ไป
อวยพรคนที่ได้รับเครื่องไปแล้วกัน
โอ้โห อยากจะบอกว่าอย่าทำอย่างนี้กับใครเลยครับผมเออแบบทำอาชีพสุจริตดีกว่า
เออ เออ
ก็มันก็เศร้านะเวลาโดนอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดกับใครเลยก็อยากให้ทุกๆคนระมัดระวังตัวเองด้วยรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทางสายการบินนะก็อาจจะปรับเรื่องความปลอดภัยหน่อย
โอ้
เพราะว่าแน่นอนว่าผู้โดยสารขึ้นไปเขาก็ต้องต้องการความปลอดภัยแหละแล้วเขาก็ไว้ใจนะถึงขึ้นไปแล้วก็ ทำอะไรแบบปล่อยตัวปล่อยใจได้ก็รู้สึกว่าฝากระมัดระวังด้วยเราก็ไม่รู้ ซี ซี ที วี ทำไมยังติดไม่ได้ปัจจุบันมัน <laughs> ผ่านมานานคือเมื่อก่อนคงคิดได้แหละว่ามันเป็นเรื่องคลื่นแต่ปัจจุบัน Wi-Fi ในบนเครื่องแล้วว่าเรื่องคลื่นอาจจะไม่มีปัญหามากขนาดนั้นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะก็ฝากดูหน่อยครับแล้วก็อาจจะฝากมาตรการให้กับเหมือนแอร์สจ๊วตหรือว่าทีมข้างบนด้วย คือเขาก็ต้องรู้แหละว่าเกิดเหตุขโมยอะไรบ้างมันน่าจะมีแบ็คลิสต์อยู่เราไหมว่าใครที่ดูมีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะขโมยของคนก็อาจจะต้องฝากระมัดระวังด้วยบนเครื่อง
ปีนี้ฟาดเคราะห์กับการบินหมดเลยเนาะสมกับเป็นปีแห่งการบิน
สมกับเป็นปีการบิน
เออจริงบินเยอะมาก
ชื่อ
พอบินเยอะก็เรื่องราวเยอะ
กับเรื่องราวเยอะ บนเครื่องบินตลอด
ปีหน้ามีกี่ flight ครับ
โอ้ยยังไม่ได้นับเลยครับ
เออ
เออปีนี้ยังไม่ได้นับ
แต่มีแต่มีแผนแล้ว
ปีก่อนหน้าปีก่อนหน้ายี่สิบประเทศอะที่บินไปปีนี้ยังยังไม่ได้นับเดี๋ยวรอรอไปปีเดี๋ยวขอเช็คก่อน
เออแต่ปีหน้ามีโปรเจกต์บินแน่นอน
ปีหน้าก็เปิดมาวันที่ห้าก็บินแล้วครับไปทำงานครับผม
ขออยากจะบอกอะไรแฟนๆมาปีใหม่แล้ว
ก็ปีใหม่แล้วอยากจะ ขอบคุณเหมือนที่ขอบคุณทุกๆปีที่ผ่านมานะครับดีใจมากๆที่ทุกคนยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ขอบคุณที่คอย support ไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ ที่สิ่งใดสมความปรารถนาแล้วก็อย่างหนึ่งก็คืออยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆอยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับผมแล้วก็ปีหน้ามาเจอกันเยอะๆนะครับ
อ่ะขอเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่ง ว่าเลื่อนงานแต่งออกไป
เรื่องเรื่องงานเรื่องงานแต่คืออาจจะใช้คำว่าเลื่อนไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า
เพราะว่าล็อก
ตั้งแต่แรกอะยังไม่ได้ดูหมอ
อ๋ออันนี้คือหมอ confirm แล้ว
คือคือคือปัจจุบันก็ยังไม่ได้ดูครับยังไม่ได้ยังไม่ได้เช็คฤกษ์แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเช็คฤกษ์เมื่อไหร่ก็อาจจะเริ่ม plan
อ่า
แต่ก็คิดว่าเหมือนเราช่วงปีนะครับมันมีหลากหลายสิ่งที่ต้องทำอย่างตัวผมเองมีงานต่างประเทศเยอะมีเพลงกับที่กลับมาทำแล้วก็มีธุรกิจที่ทำด้วยกันแล้วก็เริ่มเปิดอย่างร้านนี้ด้วยกัน ก็ ปีหน้าคิดว่าเรื่องงานแต่ง คือตอนแรกอยากสร้างบ้านก่อนด้วยครับ ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้เราเรียบร้อยไปก่อนเพราะว่าแน่นอนว่าบ้านก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากงานแต่งก็ค่าใช้จ่ายเยอะมากเหมือนกันครับก็เลยอาจจะต้อง manage เรื่องเงินดีๆด้วยครับผม ก็เดี๋ยวถ้าถ้า confirm อะไรยังไงเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งว่าช่วงไหนแต่ก็ต้องได้รับการ confirm จากซินแสก่อน
ตอนนี้คือคิวซินแสไม่ว่างหรือคิวเราที่ไปหาซินแสไม่ว่าง
นั่นน่ะสิ
เออเราเราอาจจะว่าอยากยังเอาตัวไปหาซินแสไม่ได้ก็ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน
คือต้องเจอตัวใช่ไหมถึงจะ firm
ต้องเจอตัวจริงจัง ดูกระดาน
<laughs>
ไม่แต่พอมันยังไม่ถึงอะรูปแบบงานมันมีแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ้างไหมในใจคือแบบ
เออ ปรับเปลี่ยนไหม
ผมว่าผมว่าก็ค่อนข้าง open มากเลยครับจากตั้งแต่แรกเพราะว่าเหมือนปีนี้เป็นปีที่เพื่อนๆ
หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย เออ
พี่ๆน้องๆแต่งงานกันเยอะมากๆก็เลยมีโอกาสได้ไป
อ่าถูก
survey
เออ
ว่าเอ้ยเขาทำอะไรยังไงค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างการเชิญแขกการดูแลแขกหรือว่าโชว์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างอย่างล่าสุดไป W ของ ดับเบิลยู เจ ไมมา
อ่
อ่า
โอ้โหแทบเป็น festival แล้วอะ
าเป็นไงคะ เออ inspire ไหม
พิธีการมีพิธีการมีประมาณสิบห้ายี่สิบนาที
นิดเดียว
เออ
ที่เหลือก็ถูกโชว์ไป
ที่เหลือเป็น festival
<laughs> ก็มันดีเหมือนกันครับ
เออ
หรืออย่างอันหนึ่งของดาวิกาก็เห็นแบบเป็น
เล็กๆของบางกา
น่ารัก
เป็นเป็น chill แบบ
อืม
เป็น family มากๆก็สเกลน่ารักดีครับก็แล้วแต่
อืม
ก็ไปผสมผสานเอานะ
ชอบ ใช่ว่าจะเป็นแนวไหนดีแต่ก็อย่างหนึ่งก็คือแน่นอนว่าจัดงานแต่งงานเราก็อยากให้คนที่มางาน happy แหละก็เลยอาจจะต้องไป work เรื่องนี้เยอะๆหน่อย
อ่ะรอได้
ใช่
ฝากร้านไหมคะ
ฝากร้านค่ะ
ก็ขอฝากร้านที่ทุกคนได้เห็นอยู่นะตอนนี้นะครับถึงจะเห็นแค่โซฟา
ถูกต้อง
<laughs> ก็ร้าน <laughs> Love You So Matcha ครับก็จะมี
แก้วต้องเข้าหรือเปล่า
สองสาขาใช่
อ่ายกขึ้นมาค่ะนั่นล่ะ
โอ้ย
ยิง ad นะยิง
ชอบการปล่อยคิวมาก
ad
เอออุ้ยมีนูอะไร
ก็
อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
เนี่ย
อันนี้เป็น
เนี้ย
เป็นเมนูโปรดผมครับ
โอ้ย
เป็นบานอฟฟี่มัทฉะ
เออ
ก็มีทั้ง pure มัทฉะด้วย แล้วก็เป็นคือเราไป research มาแล้วว่าไอตัววิ่งน้ำไหลมัน <laughs> ตัว
ไม่
ตัวมัทมัทมัทฉะตัวเนี้ครับ มันมี taste note ที่เหมาะกับผลไม้หลากหลายรูปแบบ ก็เลยถ้ามาเนี่ยก็จะได้เห็นการผสมผสานระหว่างตัวผลไม้ กับตัวมัทฉะครับผมก็แวะมาได้มีซอยสี่สิบเก้าแล้วก็มีที่แกรมมี่ครับผม
โอ้ของแท้ของดีต้อง
Love you so much
<laughs>
ปล่อยคิว
โอเค
ขอบพระคุณทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม
ขอบคุณน้องมิวค่ะ ของแท้ของดี
Enjoy น้ำนะครับ
ยังมีไลฟ์อยู่นะ
ยังมีไลฟ์ไปนะจดได้
สวัสดีคร
น้องมิ
เลยนะ
ับ
วกล้องนี้หน่อยครับภาพนิ่งครับผมหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
มิว ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
อันนี้กดไหม ผมใครกดแล้ว พี่ยากกดแล้ว
กดให้พี่ตั้งกดแล้ว
ยัง
เสร็จสิ้นแล้วนะเด้อ
โอเคขอบคุณครับ
พี่มิวกล้องฝั่งนี้นะครับกล้องกล้องมีไฟนะหนึ่งสองสามขออีกท่าหนึ่งหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ต้องมีไฟ
ขอบคุณครับ
ส่งด้วยเด้อ